มาเพื่อนฝากปั่นให้เราหน่อย เดี๋ยวเราจะไปช่วยผู้อย่างรู้ อีไลเรามาแล้ว เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ เออ โอ้ เออ เพื่อนเราขอโทษ เมื่อกี้เรางงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราจะเข้าก็ไม่เข้า แต่จริงๆเข้าก็ไม่น่าทันขอโทษนะ เอิมผมว่าผมไปดีกว่า แถวนี้มันอันตรายเกิน เดี๋ยวนะ ผมว่านะ ผมว่านะ เดี๋ยวนะ มันรู้ ผมว่ามันรู้แน่ๆ มาแน่ๆ นั่นมาจริงด้วย เดี๋ยวนะ โดนไปหนึ่งตุบ เออ โดนจริง ขนาดพูดเผื่อๆไว้ก่อนยังโดน เรา โอ้ อ้าว เราไม่น่าเลยเรา ใจร้อนเกินไปหน่อย ไปดีกว่า มาข้างหน้ามีไม้ ไป หนี ตุ้ม ตามเราไม่ทันหรอก เราโคตรพิ้วอ่ะบอกเลย เราฝึกจู๊กมาเป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีที่แล้ว เราอะเราพิ้วมาก จุ๊บ เออ เสี้ยววิ นั่น รอด เออ นั่นแหละ โคตรเก่ง โคตรเท่ เรามันเท่ระเบิด ตุ้ม ไป ตีดักก็ไม่ช่วย เพราะเราไม่อยู่ตรงไม้หรอก ไป กด เออ เดี๋ยวนะ อุ๊บ เออ ไม่สามารถใช้เทมนี้ได้ บ้าบอมาก ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่หรอก ตรงนั้นน่ะ น่ากลัว ไปแล้ว ลาก่อน ข้างหน้า ข้างๆ มีไม้ ใช่ มีไม้ นั่น เออ ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ผมมันคิ้วขนาดนี้ เนี่ย เนี่ย ไปไหนละ ไปไหนละ เอาไหม ดูท่าจะไม่เอา เป็นไง โห สิบห้านาที โคตรเท่ โคตรพิ้ว ขนาดฝึกมาแค่นี้เนี่ย ไม่ได้ เราเหลืองมากไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวตายขึ้นมาหน้าแตก โอ้ ไปดีกว่า